เฮ้ยยังจำได้อีกเหรอ อ้าวออกซี่ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยร้อยเก้า ลงจะสักเท่าไหร่กันเชียวไอ้เหี้ย ขาขาขา
เอา
ขาแม่
หน้าดูดีโอไม่มี
อืมแม่งเอายากันตีกูอีกใครวะ โอ้โหเล่นกูแล้ว กูลงไปช่วยเคน
โอ้ยโอ้ย
มาดิมา
โอ้โห ไม่ตายเลย
มา
เอาไอ้นี่ไม่ขึ้นอ่ะ
แตกเลย
ทีม ทีมดู
โอ้โห
ทีมดูนี่เอ้ยทีมดูไม่ได้อีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูได้แชร์หน้าจอมาเลย
ไม่ไม่ไลฟ์ใน YouTube นะ
เออดูได้ เปิดพร้อมกันได้
มันไม่ขึ้นอ่ะ ไอตัวเพลนไม่ขึ้น เออ ตัวเพลงไม่ขึ้น
แต่ตอนเนี้ยหน้าไลฟ์อ่ะมันค้าง ค้างอยู่
เอ้า เป็นไรวะ